วันนี้จะพาท่านไปชมถ้ำหลวงแม่สาบ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลแม่สาบ อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ และอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติขุนขาน อุทยานแห่งชาติขุนขานนี้ กินพื้นที่รวมไปทั้งอำเภอสะเมิง และอำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่ที่มีสภาพป่าอุดมสมบูรณ์ มีเนื้อที่ถึง 129,959 ไร่ ประกอบด้วยยอดเขาสูงสลับซับซ้อน ไม่ต่ำกว่า 500 เมตร จากระดับน้ำทะเล ยอดเขาที่สูงที่สุดคือดอยปุงเกี้ย มีความสูงมากถึง 1,708 เมตร ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำแม่ขาน และน้ำแม่แจ่ม โดยลำน้ำทั้งสองสายนี้จะไหลลงสู่แม่น้ำปิงค่ะ อุทยานแห่งชาติขุนขานนี้ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวในอุทยานที่น่าสนใจหลายอย่าง เช่น จุดชมวิวป่าสะเมิง บ่อน้ำอุ่นธรรมชาติ ถ้ำหลวงแม่สาบ มีทั้งการล่องแก่ง พายเรือ ปั่นจักรยานเสือภูเขา ส่องสัตว์ เที่ยวชมน้ำตก โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้พวกเราเลือกมาที่ถ้ำหลวงแม่สาบ งั้นไปดูซิว่าเราเตรียมตัวยังไงค่ะ หมวกนี้ต้องใส่เพื่ออย่างเจ้า
ใส่
กัน
เพื่อ
ครับ ใส่
ขออนุญาตถ่าย
ครับ
การกระแทกครับผม ก้อนหิน ถ้าบนในหัวจะกระแทก เพราะบางทีต้องลอดเข้าไป
ใครที่สวมหมวกมาจากบ้าน ก็ถอดฝากเจ้าหน้าที่ไว้ตรงนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นหมวกนิรภัย ที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้
เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมค่ะ
ค่ะ พวกเราต่างเลือกหมวกที่มีขนาดพอดีกับศีรษะของตัวเอง จากนั้นก็ดูความเรียบร้อยของหลอดไฟที่ติดไว้ด้านหน้าของหมวก เพื่อให้แสงสว่างในขณะที่เดินในถ้ำ และไม่ลืมที่จะหยิบไม้เท้าติดมือ
พร้อมลุยนะคะ
นะคะ
ค่ะ ที่ถ้ำนะคะ
เข้าถ้ำ
ค่ะ จะไปไหนคะ
เข้าถ้ำค่ะ
เข้าถ้ำนะคะ อุปกรณ์พร้อม
ค่ะ พร้อมค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ก็ประกอบด้วยหมวกกันกระแทก แล้วก็ไม้ คุณกา คุณกาคะ คุณกาเตรียมอะไรบ้าง
เตรียมอะไรบ้าง
เตรียมอะไรบ้างคะ
มีไม้นะคะ สำหรับเอาไว้พยุงตัวเวลาเดิน แล้วก็มีหมวกกันหัวชน
แล้วไอ้ไฟนี่คืออะไร
แล้วไฟนี่สำหรับเปิดดู มันจะมีเข้าไปนะคะ กดดี ออกยัง
ยังไม่ออก กดตรงไหน
ออกไหม
ไม่ออก ได้ไหมคะ
เออ ก็ต้องกดหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง สีอะไร
สีแดงค่ะ สีแดง ไฟสีแดงนะคะ ตรงนี้นะคะ
มันจะมีสีขาวอยู่นะ
อ๋อ เอาไว้ส่องทาง เออ สีขาว
สีขาวส่องทางแล้วก็เปิดไปอีก
สีแดงล่ะ
สีแดงนี่ก็ปิด มันมีเปิด ทุกคน ทุกคนเปิด นี่นะ เปิดไฟ ไฟฉาย เวลามันมืด ถ้าเข้าไปถึงในถ้ำเขาจะสั่งให้เปิดเอง
อ๋อ ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าไปในถ้ำ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เราเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม นั่นก็คือหมวก เพื่อป้องกันการกระแทก ซึ่งอาจจะกระแทกกับผนังของถ้ำและหินงอก หินย้อยภายในถ้ำ อีกทั้งจะมีไฟสำหรับส่องสว่างเมื่อเข้าไปในถ้ำ เพราะแสงสว่างไม่เพียงพอแน่นอนค่ะ นอกจากนี้เขายังเตรียมไม้เท้าให้พวกเราใช้สำหรับพยุงตัวในการปีนป่ายและการเดินในถ้ำ ถือว่าอำนวยความสะดวกให้เรามากทีเดียวค่ะ เมื่อทุกคนได้อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่
เอาครับ สำหรับประคับประคองตัวเองนะครับ เราสู้ๆนะครับ
ดีไหม เยอะเกินไปครับ ไปสัก แบ่งไปสักสองชุด
ไปกี่คนนะคะ
ชุดละแปดคนใช่ไหม
ชุดเดียว
ชุดละแปด ถ้ามันไปชุดเดียวมันเยอะเกินนะฮะ แบ่งสองกลุ่ม สองกลุ่ม
แบ่งเป็นสองกลุ่มเหรอคะ
ครับ
ไปหมายความว่าให้กลุ่มนั้นออกมาก่อนเหรอคะ
ไม่ เราแบ่งไปที่เนี่ย แบ่งไปสองกลุ่ม ไอ้ชุดนั้นไปก่อนแล้ว
อีกชุดหนึ่ง อ๋อ ได้ ได้
เข้าไปถ่ายรูป
ไปทีเดียวมันจะ
เพราะว่าช่องนั้นมันจะเล็ก อ๋อ ที่ว่าถ้ำสีรุ้งที่สวยๆงามๆนะ เวลาคนเยอะเนี่ย เวลาถ่ายรูปมันจะแออัด
อ๋อ
เนี่ยคนนี้ก็จะถ่าย คนนี้ก็จะถ่าย มันก็ติดกัน
เขาให้แบ่งเป็นสองกลุ่มจ้า กลุ่มละแปดคน
ไปก่อนนะครับ กลุ่มนี้ไปก่อนนะ
กลุ่มนี้ไปก่อนเลยค่ะ
เอากลุ่มนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะเอา
แต่ว่ามัน อ๋อ
แค่นี้ไปนะ ถ้าไม่ชุดเดียวไปชุดเดียวเลย
ชุดเดียวอะ
ชุดเดียวดีกว่า
ไม่ คือความปลอดภัย
ความปลอดภัยไง
เป็น
มาไป อันนี้ชุดไปก่อนเลย เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ไปทีหลังครับ
ชุดที่บอกไปสามคนนี่ไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
นี่เขานั่งนี่
นึกว่าจะมีแต่ชุดแดนว่าจะรอดับไฟ ไฟไหม้ป่า
อันนั้นไม่ไป
อ๋อ
ไม่ไปนะ ถ้าไม่ไปก็โอเคครับ ไปได้นะครับ
ในการเดินชมความงามภายในถ้ำ เจ้าหน้าที่เขาก็จะห่วงเรื่องความปลอดภัย และบรรยากาศในการถ่ายภาพ เนื่องจากว่าถ้าหากมีจำนวนผู้คนมากเกินไป พื้นที่ก็จะคับแคบ ไม่สะดวกในการบันทึกภาพสวยๆ งั้นก่อนจะเข้าไปในถ้ำ ก็บันทึกภาพก่อนสิคะ
ฝากถ่ายตัวเจ้า ฝากถ่าย ค่ะ พวกเรากำลังจะขึ้นไปที่ถ้ำหลวงแม่สาบ
ถ้ำหลวงแม่สาบ
ความลึกของถ้ำหลวงแม่สาบ ตำบลแม่สาบ หมู่ที่ 1
สวยมากเลย
ค่ะ
สวยมากจริงๆ สวยนะเนาะ
ห่างจากที่ว่าการอำเภอสะเมิงประมาณ 3 กิโลเมตร
3 กิโลเมตร เข้าไปในถ้ำลึกประมาณ
150 เมตร
150 เมตรนะคะ ค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ด้วยนะคะ แล้วเราก็จะไปค่ะ Let's go เรากำลังจะขึ้นถ้ำหลวงแม่สาบนะคะ
อันนี้เป็นทางขึ้นถ้ำหลวงแม่สาบนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า กำลังจะขึ้นถ้ำหลวงแม่สาบนะคะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
สู้
สู้ๆ ค่ะ
ค่ะ
พอเราเดินตั้งแต่ชั้นล่าง ขึ้นมาถึงบริเวณปากถ้ำ เหนื่อยหอบแฮกแฮกแฮกเลยค่ะ งั้นเรามาฟังข้อมูลกันก่อนนะคะ ที่ถ้ำหลวงแม่สาบอำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ มีถ้ำเล็กๆติดกันอยู่ 3-4 ถ้ำ แต่วันนี้เราจะพาเข้าชมถ้ำแรก เรียกว่าถ้ำสีรุ้ง หลังจากนั้นก็จะพาชมถ้ำอุโบสถ และถ้ำสุดท้ายที่จะพาท่านชมก็คือถ้ำมรกตค่ะ และตอนนี้เรากำลังจะเข้าชมถ้ำแรกของถ้ำหลวงแม่สาบ งั้นเราตามเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
เราจะเข้าไปดูถ้ำสีรุ้งแห่งเดียวในประเทศไทย
โอเค
ก่อนเข้าถ้ำเนี่ย
ไปเลยค่ะ
Let's go.
Let's go.
ก่อนเข้าถ้ำทุกคนจะต้องเปิดไฟที่หมวกกันน็อกก่อนนะคะ เพื่อส่องสว่างเวลาเข้าถ้ำอันนี้ทำไมมันเปิดไม่ได้นะคะ โอเค
โอเคค่ะ
ไฟต้องเปิดไฟสีขาวนะคะ
โอเคค่ะ อ๋อมีไฟสีขาวกับสีแดง สีแดงนี่ใช้ทำอะไรคะ
สีแดง ใช้สว่างน้อยหน่อยนะครับ
อ๋อ แต่ถ้าสีขาวนี่คือสว่างจ้าเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
แบบนี้นะครับดูนะนี่
เข้าไปเลยค่ะกระโปรงเข้าไปก่อน
เนาะ นี่
จะเป็นสีแบบนี้
อ๋อ
นี่สว่างสุด
โอ้โอ้โหแสบหูแสบตาเลยค่ะ
โอเค let's go.
Let's go Let's go โอเคค่ะ
นี่คือบรรยากาศภายในถ้ำ อันนี้เป็นช่วงต้นๆของถ้ำ ซึ่งถ้ำนี้มีความยาวทั้งหมด 144 เมตร และนี่คือบริเวณช่วงต้นๆของการเข้าถ้ำ
อ๋อปลาวาฬเหรอคะ
แสงสว่าง
อ๋อปลาวาฬ
ที่เรามีอยู่
อ๋อปลาวาฬ
ก็ไม่ค่อยจะพอเท่าไหร่ งั้นให้ภาพและเจ้าหน้าที่บรรยายเอง
อ๋อ
นะคะ
มันเป็นฟอสซิล
ครับฟอสซิลเมื่อ 250 ล้านปีที่แล้ว
250 ล้านปีที่แล้วมันคือฟอสซิลปลาวาฬและจระเข้ค่ะโอเคค่ะ อ๋อ ฤๅษี นี่เป็นก้อนหินงอก เป็นหินงอกหินย้อยเนาะ
หินย้อยครับ
อ๋อ หินงอกหินย้อย รูปฤๅษี
แต่พอมันตามจินตนาการนี่คือองค์นี้เหมือน
ต้องใช้ศิลปะมาเปรียบเทียบกับ
นี่เป็นหินย้อย ซึ่งสีมันจะเปลี่ยนไปจากปกติทั่วๆ ไป เพราะเขามีสีดำ และมีหยดน้ำใสๆ เกาะอยู่ตรงปลายยอดของหินย้อย หินย้อยที่ไหนก็ตาม ถ้าไม่มีหยดน้ำ และมีสีดำ นั่นแสดงว่าเป็นหินย้อยที่ตายแล้ว ไม่สามารถงอกออกไปได้อีก แต่ที่นี่ยังมีคุณสมบัติครบ แสดงว่าหินย้อยที่นี่ยังคงเป็นหินที่มีชีวิตอยู่ จึงถือเป็นถ้ำเป็น และเป็นปรากฏการณ์ที่หายากค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นหินย้อย ซึ่งหินย้อยเกิดจากการสะสมของแร่ธาตุที่มาจากน้ำใต้ดิน ซึ่งมีหินปูนละลายอยู่ และน้ำเหล่านั้นหยดลงมาจากเพดานถ้ำ เมื่อหยดนานๆ เข้า ตะกอนหินปูนก็จับตัวกันเป็นแท่ง ก็จะมีรูปร่างตามธรรมชาติอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แต่ถ้าหยดน้ำซึ่งมีหินปูนละลายอยู่เหล่านั้น หยดลงไปถึงพื้น แล้วก่อตัวกันมากขึ้นมากขึ้น ก็จะพอกพูนขึ้นมา เราก็เรียกว่า หินงอก นั่นแหละค่ะ ถ้ำหลวงแม่สาบแห่งนี้เป็นถ้ำที่มีทั้งสองระดับ คือ ถ้ำด้านบนจะเป็นโถงถ้ำกว้าง มีหน้าต่างถ้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านบน และมีหลืบถ้ำลึกเข้าไปราวๆ 10 เมตร ส่วนถ้ำด้านล่าง ปากถ้ำจะกว้างประมาณ 2 เมตร เมื่อแหงนขึ้นไปดูที่เพดานถ้ำ ก็จะเห็นเป็นหลุมหลายหลุมทีเดียว อีกทั้งเป็นร่องในแนวยาวๆ ซึ่ง ดร.ชัยพร สิริพรไพบูลย์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องถ้ำของไทย ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเกิดกุมภลักษณ์กลับหัว หรือภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าโบก หรือเรียกง่ายๆ ก็คือการเกิดหลุมที่เพดานถ้ำ ตลอดถึงการเกิดม่านสีรุ้งที่ผนังถ้ำหลวงแม่สาบแห่งนี้ว่า หลุมหรือร่องในแนวยาวๆ ที่พบบริเวณเพดานถ้ำนั้น เกิดจากการละลายและการกร่อนสลายตัวของทางน้ำบาดาล ที่ไหลไปตามช่องว่างระหว่างชั้นหิน และแนวรอยแตกของหินที่อยู่ในแนวระนาบ หรือแนวเอียงก็ได้ เมื่อเกิดการละลายและการกัดกร่อนนานเข้า ก็จะกลายเป็นโพรงน้ำ บางทีก็จะเห็นเป็นร่องที่เชื่อมกันเป็นร่างแหที่เพดานถ้ำ ซึ่งก็คือการเกิดกุมภลักษณ์กลับหัว หรือเกิดหลุมนั่นเองค่ะ ส่วนสีสันที่เป็นม่านสีรุ้งนั้น เป็นสีของแร่ธาตุต่างๆ ที่สะสมกัน โดยใช้เวลานานจนเป็นก้อนหิน และปรากฏเป็นสีที่เรียงกันเป็นชั้นๆ ในบางแห่งก็จะเห็นเป็นสีแดงและสีดำในชั้นของหิน ซึ่งเกิดจากน้ำหินปูนที่มีสารละลายเหล็กและแมงกานีส เดิมแล้วตัวของเขาก็ไม่มีสี แต่พอผสมกับออกซิเจนแล้วจะกลายเป็นสีแดงและสีดำในภายหลัง งั้นเราไปดูความงดงามของเพดานและถ้ำสีรุ้งแห่งนี้เลยนะคะ ไปเลยค่ะ
เราเที่ยวก็มาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับถ้ำสีรุ้งแห่งเดียวในประเทศไทย เราไปกันเลย Let's go.
Let's go.
โอเค ตามมานะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนะครับ ความลึกของถ้ำหลวง ตรงนี้ก็ประมาณ 150 เมตร
เปิดไฟหรือยัง มาเปิดไฟยัง
สีรุ้งสวยมาก
สีมันจะได้ดูสวยงาม
ใช่ค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวจะแพนกล้องตามไป
จะพาไปหลงถ้ำคนอื่นได้แล้ว จะพาไปหลงถ้ำ ระวัง
ระวังระวัง
Care your head. Care your head.
พี่การ์ตูนพี่การ์ตูน
ระวังหัวระวังหัว Careful.
พี่การ์ตูนเร็ว การ์ตูน
มีหัวตัว ปิดหัวปิดหัว
น้อยจ๋ากล้องอยู่ให้น้องเขาหน่อยกล้อง
เรานั่งลงกันไหมเราจะเห็นผนังถ้ำ
นั่งลงนั่งลง
เรานั่งลงไหม นั่งยองๆลงเราจะเห็นผนัง
เอานั่งลงเหรอ โอ้ตรงนั้นก็สวยนะ สวยสวย
โอ้ตรงนี้สวย นั่งลงนั่งลง
คนเยอะเลยเราจะเห็นผนัง
นะหนึ่งสอง
น้องอย่าถ่ายให้น้องอย่าถ่ายให้เขานี่
ตรงนี้สุดความเย็นเย็นนี่ก่อน
โอ้
ไป
แม่น้องจะถ่ายให้กล้องหัวหัวระวังหัว โอ้โอ้บังบังตรงนี้ก็สวย
มามา
โอ้มานะ
สองถ้าไม่สองมันเนี่ยมันต้องสองถ้าไม่สองมันจะไม่สวย
กาสวยมากเลยนะคะ
สวยมากตรงนี้นะคะเป็นลวดลายธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการบิดเบี้ยวและโค้งงอของเปลือกโลกนะคะ ก็ทำให้ เกิดการ เกิดสี สีที่เกิดจากการที่ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ตรงเนี้ยจะสวยมากเลยนะคะ เข้ามาอันนี้มันเป็นวิดีโอเข้าถ่ายได้นะคะ สวย
มาเชิญเลยค่ะ
ถ่ายด้วยกันได้ไหม
ค่ะเชิญค่ะเชิญเลยค่ะ
สวยสวยมากเลย
ตรงนี้สวยมากเลยนะคะ มันนี้ดี ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ที่แปลกมนุษย์ถ้ำกับบาที่มันมีอ่ะ
นี่นะคะ อันนี้คือข้างบนนะคะถ่ายดูนะข้างล่างก็จะเป็น พื้นดิน พื้นดินก็จะชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าเคยเป็นน้ำมาก่อนเป็นทางผ่านของน้ำด้วยนะคะ ความสวยของถ้ำนะคะสวยมากเลย เป็นสีสันธรรมชาติที่เกิดจากธรรมชาติจริงๆเลย เข้าเฟรมเลยเข้าเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องอยู่นิ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นแค่วิดีโอค่ะ อันนี้เรา มันก็ตอนนี้เมื่อกี้ไฟดับนะคะ ก็จะเห็นเป็นมืดๆในถ้ำนะคะ อ้าว คุณโต้เข้าไปนะคะ Take care your head. โอเค ใส่แว่นตาดำมองเห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ แต่ถ่าย
ตอนนี้เราก็จะเดินต่อเข้าไปข้างใน
ลืมค่ะ ลืมชิงเอาแว่นมา
บริเวณนี้คือจุดสิ้นสุดของถ้ำสีรุ้ง เราไปดูสีสันสิคะ ทั้งสีสันและลวดลาย สวยงาม แปลกตา ตื่นตาตื่นใจเหลือเกินค่ะ ยังค่ะ ยังไม่ออกจากถ้ำเลย ตอนนี้เราตั้งใจจะออกจากถ้ำ แต่ดูเหมือนว่าถ่ายภาพยังไม่เป็นที่หนำใจ งั้น ถ่ายภาพให้เต็มที่ก่อนนะคะ หลังจากนี้เราจะออกจากถ้ำสีรุ้ง แล้วเข้าไปชมถ้ำอุโบสถ และไปไหว้พระขอพรกันค่ะ
ถ่ายเฮาบ้าง อ้ายจะได้เข้ากล้อง มา อ้ายมาเข้าตวย งามขนาดเลยเนาะ
สวยมากเลยค่ะ
ได้งามมาก
แต่ว่ามันมืด ไฟมันไม่ส่อง
โอ้ แม่น
ไฟมันส่องไม่ถึง
แม่น
ข้างในมันส่องได้เหรอคะ เดี๋ยวขอถ่าย แต่มันไม่สว่าง
มันต้องเปิด มันต้อง
ในที่สุดก็ถึงปากถ้ำแล้ว ออกจากถ้ำแรกเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยค่ะ ต้องมานั่งพักก่อน ก่อนที่จะเข้าไปยังถ้ำที่สองต่อไป และนี่คือถ้ำที่สองที่เรากำลังจะเข้าไป นั่นก็คือถ้ำอุโบสถ ตรงนี้คือปากถ้ำค่ะ แต่ต้องเดินขึ้นไปอีกนะคะ หายเหนื่อยแล้ว ก็เดินสิคะ จะรอช้าอยู่ทำไม งั้นไปเลยค่ะ ก่อนจะถึงปากถ้ำก็มีรูปปั้นของพระสีวลีเถระ ซึ่งเป็นพระภิกษุสาวกเอตทัคคะของพระพุทธเจ้า เดิมทีเป็นเจ้าชายในโกริยวงศ์ที่ออกบวชในสำนักของพระสารีบุตร และได้ทรงบรรลุพระอรหันต์ในขณะที่ปลงเกศานั่นเองค่ะ พระสีวลีเถระได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเลิศในทางผู้มีลาภ เพราะฉะนั้นเราไปกราบขอพรกันดีกว่านะคะ ตรงนี้คือบริเวณปากถ้ำพระอุโบสถ ซึ่งเราจะเข้าไปกราบขอพรจากพระพุทธรูปที่บริเวณปากถ้ำกันค่ะ ขอความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าถ้ำอะหยังเจ้า
คนและ
ถ้ำอุโบสถ
อุโบสถ ถ้ำอุโบสถนะคะ
ไปอุโบสถ
อ๋อ
อุ้ย แสงมันอะ
นี่ก็คือบริเวณภายในถ้ำอุโบสถ ซึ่งก็ยังคงมีสีสันคล้ายกับถ้ำสีรุ้ง แต่ว่าถ้ำอุโบสถนี้จะคับแคบกว่าถ้ำสีรุ้ง เพราะฉะนั้นเราอยู่ได้ไม่นาน ก็ต้องรีบออกมาค่ะ เพราะรู้สึกว่าอึดอัด แต่เมื่อมองออกไปทางปากถ้ำก็จะเห็นแสงสว่าง มองดูสวยงามมากเลยค่ะ และแล้วในที่สุดเราก็ออกจากถ้ำอุโบสถ เพื่อจะเดินทางไปยังถ้ำต่อไป นั่นคือถ้ำมรกตค่ะ และบริเวณนี้คือบริเวณปากถ้ำซึ่งมีปล่องอยู่ข้างบนเพดานของถ้ำส่องสว่างมาให้แสงสว่างดีทีเดียวค่ะ และนี่แหละคือที่ประดิษฐานพระพุทธรูป จากนั้นเราจะเดินทางไปยังถ้ำต่อไป
นี่เป็นอีกถ้ำหนึ่งนะคะ
นั่นก็คือ
ถ้ำมรกต อันนี้เป็นถ้ำมรกตนะคะ
ถึงแล้วค่ะ นี่คือบริเวณปากถ้ำ
นี่ถ้ำมรกต
ถ้ำมรกตนะคะ
ค่ะ
งั้นเราไปดูถ้ำมรกตกัน ไปเลยค่ะ ตามไปเลย
ลุยค่ะ
ลุยค่ะ ลุยค่ะ
ถ้ำมรกต
เดี๋ยวมาฟังวิทยากรนะคะว่าถ้ำมรกตเป็นยังไงเชิญค่ะ
ถ้ำมรกตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีนะครับเขียวๆหน่อยนะครับ นี่เจ้าหน้าที่ก็เลยตั้งชื่อว่าถ้ำหลวงแม่สาบ ตรงนี้ความลึกประมาณ 10 เมตรนะครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็เย็นสบายคล้ายๆกับห้องแอร์นะครับ
ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเป็นสีเขียว
เขียวครับ
เลยได้ชื่อว่าถ้ำมรกตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ คุณอะไรนะคะ
ครับคุณครับกิตติศักดิ์ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณกิตติศักดิ์และคณะ ที่พาพวกเราเข้าชมถ้ำทั้งสามถ้ำได้รับทั้งความรู้และความเบิกบาน
ลงมาจากถ้ำ
สุดยอดเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สวยมากค่ะ
สวยมากเลย
สุดยอด
ถ้ำนี้สุดยอดสวยมาก
ถ้ำมรกตค่ะ
มรกต
ที่ใกล้ๆกับถ้ำหลวงแม่สาบนะคะ สวยมากเขียวมรกต
โอ้ม่วนแต่แต่อีล่าเหยไผบ่เคยได้มามาพอเหียเน้อโอ้
เป็นสีเขียวนะคะ
สวยงามมากค่ะ เชิญชวนมาเที่ยวนะคะ
ท่านไหนที่มีเวลาและมีโอกาส หรือแวะมาที่เชียงใหม่ อย่าลืมนะคะ ที่นี่ค่ะถ้ำหลวงแม่สาบอำเภอสะเมิง วันนี้ไปก่อนนะคะ ไปพบกันตอนต่อไปค่ะ